Action รุนแรงมากเลยนะ เอาไปตีชะโดน่าจะเด็ดมากตัวนี้ เรียบร้อยโดน โดนครับผมกับปลาช่อนแต้มแรกแค่สวยนะครับของเหยื่อ Sonic นะครับผมนี่นะ เรียบร้อย อืม กลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วโอ้ เรียบร้อยโดนโดนครับผม โอ้โห ตัวที่สองครับของคลิป สวัสดีนะครับผมนานๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้เล่น Reel Steez Fishing นะครับผมก็วันนี้นะครับผม ได้มาแล้วนะครับกับ พริมนะครับผม Sonic นะครับผม พริม Sonic ครับ by นาแจ็คกี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหยื่อนะฮะ กึ่งๆนะฮะได้ทั้งช่อนชะโดนะครับ เป็นรูปทรงนี้เลยครับประมาณนี้เลย เป็นประมาณกบนะฮะมีเตะด้วยนะฮะเตะแล้วก็ สามารถนะครับ ดึงขาออกนะครับแล้วก็ทำเป็นทำเป็นตีแบบทรง jerkbait ได้นะครับ ลากเลยนะบนผิวน้ำได้ โอเคครับเดี๋ยวก็วันนี้ก็เดี๋ยวไปลองกันนะครับผมก็วันนี้ก็เอาชุด สตีทนะครับผมชุดตีชะโดมานะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปตีชะโดไหมครับแต่ว่าช่อนก็ตีได้ครับสำหรับเหยื่อตัวนี้โอเคเดี๋ยวไปลองกันเลยครับผมก่อนรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเอาแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมไป เหน็บดีๆนะ โอเค ลุยกันครับ action รุนแรงมากเลยนะ เอาไปตีชะโดน่าจะเด็ดมากตัวนี้ ไป action โคตรโหด action เตะน้ำดีมากเลยนะ <laughs> อุ้ยกัดไม่โดน โอ้โห เหยื่อกระตุกเลยครับ กัดไม่โดนครับผม เฮ้ย มีตัวจริงด้วย อย่างนี้ อ๋อเกี่ยวอะไรมาเนี่ย อุ้ยไปแล้ว ไปไหนวะ อืมไม่มีเลย อุ้ย โดน โดนครับผม กล้องเบี้ยวเลย อือหือ มาแล้วฮะตรงตัว ปลาช่อนแต้มแรกของ อ่าโซนิกนะครับ มาแล้วอุ้ยติดไม้ติดไม้โอ้โหโคตรดิ้นโคตรดิ้น ฝังเขาให้ไซส์ประมาณสักสามขีดครับผมกับปลาช่อนแต้มแรกไซส์สวยนะครับของเหยื่อโซนิกนะครับผมนี่นะ เหยื่อไปไหนวะเหยื่ออยู่โน่น โอเคครับผมเดี๋ยวก็ปลดปลาแล้วก็ไปรับชมกันต่อเลยนะครับผม สุดยอด มา ลองกันดูครับ หายเหนื่อยๆก็เขย่าอย่างเดียวแล้ว มีตัวนี้ตัวแน่นอนนะ โอ้มันเลาะได้ไอ้ไก่ แต่แล้ว เรียบร้อยโดนโอ้ยใหญ่ด้วยว่ะโอ้ยใหญ่ด้วยว่ะโอ้ยหลุด โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ใหญ่ด้วย งัดไม่ขึ้นเลยนะครับพุ่งมาทางนี้อย่างเดียวเลย กัดช็อตกัดอย่างสวยเลยฮะตุ๊บแล้วก็ปุ๊บปล่อยสายวิ่งสักพักวัด มันพาไปนะฮะติดสวะนะครับมันจะมุดโคลนนะฮะ เรียบร้อย เออตามที่สาม เริ่มแบบ เปอร์เซ็นต์ในการวัดเริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> อีหยังวะเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปชมไปตามหากันต่อ โอ้โหเซ็ง ตัวใหญ่ด้วยนะงัดไม่ขึ้นแม่งพุ่งอย่างเดียวเลย กัดแบบเบามากดูดแบบจุ๊บเลยฮะ ขออนุญาตตกปลานะครับ จะลองเป็น jerkbait ก็ได้ครับ หมายมันค่อนข้างหนานะ มัน เหยื่ออาจจะออก action ได้ไม่เต็มที่นะ jerkbait ก็ jerkbait มาแล้ว อุ้ย กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วโอ้ โอ้หลุดอีกแล้วอหย่างวะ โอ้โห โอ้ ปลาช่อนครับผม เอาอีกแล้ว เปอร์เซ็นต์แม่งลดหายไปทีละ ห้ายี่ห้าเปอร์เซ็นต์ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ ไอ้ยังวะ มันกัดแล้วมันย้อนนะฮะ โอ้ โอ้ย สี่แต้มครับผม <laughs> ได้แต้มเดียวเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวลองเขย่ากันดูต่อ ยังวะ โดนโดนผม โอ้โหอัดอัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่ โอ้ โห นอนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ ตกลงมาปลามาออกมากัดเลย ซ่า โอ้โห ตัวที่สองครับของคลิป นึกว่าไม่ได้อัดคลิปนะครับ กัดโคตรแรงทำไมปลามันกัดแรงจังวะ กัดตุ้มเลยนะ เรียกว่าตัวใหญ่ไซส์พอๆกันเลยครับนี่ สามขีด กับ เหยื่อนะฮะ Sonic นะครับผมจาก แจ็คกี้นะแจ็คกี้นะฮะ พิงนะครับโอเค เราไปเก็บ